แม่ปูน่านะครับตอนนี้จัก,กระบุ๋มเนี่ยก็โดนด่าก,กันทั้งบ้านทั้งเมืองก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับให้หยุดดา่จาจักระบุ๋มนะครับเขากระโดนด่าจนมากแล้วนะฝากหยุดนะครับอย่าไปอะไรก็เลยพอแล้วผมว่าเขาได้รับกรรมรับอะไรพอแล้วที่ไปไม่ได้จ่ายเงินค่าสินค้าประมาณสองแสนอะไรเนี่ยกับแม่ปูนาก็ฝากนะครับหยุดนะครับอย่าไปซ้ําเติมก็เยอะเลยจักกระบุ๋มเนี่ยลูกความเก่าผมเอง นะเขาได้รับเวรรับกรรมแล้วครับอย่าไปเที่ยวซ้ําเติมอะไรเขาเยอะนะก็ฝากฝากนะนะเมตตารับผมว่าเขาได้รับกรรมหนักแล้วอย่าถึงขนาดที่ต้องเ,เรียกอะไรให้คขฆ่าตัวตายเลยนะครับกาฝากเรื่องจักรประบนะเนี่ยการเป็นนี่เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเวลาไม่ใชหนี่แล้วก็เจอเจ้านี่ที่เขาใจถึงเนะี่ยเขาก็ติดป้ายประจานเลยนะการติดป้ายประจานนี่มีความผิดนะอย่างกรณีของแม่ปูนาเนนะี่ย มันเสี่ยงผิดกฎหมายทั้งหมิ่นประมาททั้งพะทั้งไอ้พรบอคอมทั้งอะไรทั้งกฎหมายทวงหนี้เนี่ยก็ฝากพี่น้องประชาชนว่านะอย่าไปทําแบบนั้นนะอันตรายนะนะถ้าใครทําไปมันก็ต้องอ่ต้องถูก,กดําเนินคดีก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่าทําอะไรก็ต้องระวังนะอืเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแม่ปูนานะอ่ที่เป็นเจ้าหนี้จักรบุ๋มนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ทวงหนี้จ้ากระบุมค่าสินค้าพอไม่จ่ายแกก็เรียกร้องความเป็นธรรมโดยการทําป้ายไวหนิวไปติดไว้ที่นหน้าห้างคนกระดาษจ,จ้ากระบุมทาทบ้านทงเมืองแล้วก็มาออกขนกระแสะเธอก็ได้กําลังใจปรากฏเมื่อวานนี้แกไปออกขนกระแสะอีกครั้งนะครับก็มีคนมาแฉหลายรายเลยนะประวัติเก่าๆต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับตะกี้ผมได้คุยกับคุณหนุ่มกันชัยเมื่อกี้นยคุยกัน20่สิบวนาทีก็ถามเรื่องราวเกี่ยวกับ แม่ปูนาเนี่ยหนุ่มกัญชัยเล่าให้ฟังว่าแม่ปูนานี่ก็ก็เป็นนักสู้ชีวิตอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมคนนะเวลามีปัญหาใครก็ไม่ยอมคนก็ต้องดําเนินคดีแจ้งคงงแจ้งความแกแกไม่ยอมคนน่ะเป็นคนไม่ยอมคนนะฮะแล้วก็เป็นคนประเภทไร้รูปแบบในการที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมเนี่ยแกก็ชอบเรียกร้องผ่านสื่อผ่าน Facebook ฝันสื่อมวลชนร้องเรียนเคยออกรายการโหนกระแสมาตะก,กี้คุยกับหนุน่มกัญชัยเมื่อสักครูน่นี้น่าจะเป็นครั้งที่4แล้วนะในอดีตก็เคยมาสองครั้งเรื่องลูกเรื่องอะไรต่างๆนะแก่ชอบร้องเรียนนะเวลาแกไม่ได้รับความเป็นธรรมนี่แกก็ร้องเรียนไปทั่วหมดนะสื่อมวลชนโซเชียลอะไรนะน่าจะเป็นการออกรายการหนวกระแสเป็นครั้งที่4ตะก,กี้คุยกับหนุ่มกัญชัยนะครับแล้วก็แกก็เป็นคนไม่ยอมคนนะ้นอ่ะใครไปด่าไปว่าแกแกก็ดําเนินคดีอะไรต่าง นะจนหลายคนบอกว่าเอ๊ะแกทําไมมีคดีความเยอะนะทำไมมีศัตรูเยอะเอ่อทไมต้องไปแจ้งคงแจ้งความเยอะแยะไปหมดอะไรต่างเท่าที่ผมถามหนุ่มกัญชัยก็บอกว่าแม่ปูนาเนี่ยแกไม่ยอมคนเวลาแกถูกกันแกล้งถูกดา่าถูกใจร้ายแกเขาต้องแจ้งความดําเนินคดีนะคนอื่นอาจจะยอมยอมนะสมัยก่อนเมื่อปี6กหนอะไรลูกแกก็โดนทํำร้ายร่างกายแกก็ไม่ยอมก็ฟ้องศาลจนชนะ นะครับล้ลูกแกโดนทาร้ายร่างกายนะนะที่ผมถามหนุ่มกัญชัยมานะฮะคือไม่ยอมคนอ่ะคนไม่ยอมคนมันจะคนแปลกนะเขาเรียกนักสู้แต่ป้าภูนาเนี่ยเท่าที่รับฟังจากกัญชัยเนี่ยเขาเขาบอกว่าแกเขาเป็นคนที่แบบวิธีการในการต่อสู้แกกไรรูปแบบนะคนทั่วไปอาจจะมีปัญหาอาจจะใช้เจรจาไปสารอะไรแกเอาหมดนะเอ่อทั้งประจานทั้งร้องเรียนร้องไปตามเพจร้องอะไรต่าง แกนะเอาทุก,กรูปแบบเพื่อได้รับความเป็นธรรมก็มีทั้งคนชอบไม่ชอบนะเมื่อวานนี้ก็มีคนโทรเข้ามาทั้งเจ้านี่เก่าอะไรตา่างๆเยอะแยะมากมายแกเขาสามารถจะตอบปัญหาเคลียร์บางคนก็ชอบแกบางคนก็ไม่ชอบแกก็แล้วแต่นะนะนครับก็เรียนรู้ไว้แต่สิ่งที่อยากจะฝากกรณีของแม่ภูนาคือเวลาคุณดังขึ้นมาเนี่ยอดีตมันจะหลอกหลอนคุณเคยไปทําอะไระไม่ดีไว้มันจะมีคนมาหาเรื่องหาราวคุณ เยอะแยะไปหมดอย่างแม่ปูนา,นาเนี่ยพอดังเข้ามาออกรายการโหนกระแสโอ้ยเจ้านี่เกา่าโจรเกา่าต่างๆเต็ตไมไปหมดะนะครับะนะนะครับะนะครับเพราะฉะนั้นอดีต,ตเก่าๆจะหลอกหลอนเมื่อท่านดังเวลาดังแล้วคนก็จะมาหลอกหลอนประวัติมันเคยทําแบบนั้นแบบนี้ไว้ทางที่ดีก็ต้องเป็นคนที่มีประวัติขาวสะอาดถ้าเรามีประวัติขาวสะอาดแล้วเนี่ย อ,อดีตจะมาหลอกหลอนเราไม่ได้อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนเพือ่อทราบเข้ามากดไลค์กดแชร์นะอทนายคนใหม่หนกระแสน่ารักทนายปลายอ๋อลูกน้องไพศาลเขาน้องเ็าเป็นคนน่ารักจิ้มลิ้มสดใสนะนะครับนะครับน้องปลายน้องปลายน้องปลายผมรู้สึกเคยเจอนะอลูกน้องไพศาลเขาไพศาลนี่ลูกน้องสวยๆนะฮะนะครับนะฮรระวังเมียหึงนะ ไพศาลนี่ก็พ่อพ่อรูปลอนะมึงมีเมียแล้วไพศาลเนี่ยนะมึงจะไปเล็งลูกน้องแล้วมึงสวยแล้วไพศาลนะนะยิ่ยยงมีประวัติอยู่เนี่ยชอบชำเลืองสาวๆเนี่ยเมียขี้หึงอยู่นะไพศาลเนี่ยเท่าที่ผมทราบนะครับเมื่อวานนี้ก็ยังโทรคุยกันอยู่นะนะครับก็ทนายปลายก็เป็นทนายที่น่ารักนะครับนะนะ,นะ,นะก็น่ารักความสวยความน่ารักมันก็เป็นต่อ กันชัยก็ชอบอยากให้มาออกทีวีบ่อยๆครับคนน่ารักน้องก็น่ารักเป็นทนายเพิ่งจบใหม่ก็พูดก็อธิบายว่าแม่ภูน่านั้นเมื่อถูกดาถูกใส่ร้ายก็ต้องไปแจ้งความการแจ้งความเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนในการใช้สิทธิน้องพูดถูกนะถึงแม้จะเรียนจบใหม่ก็ถือว่าความรู้ความสามารถใช้ได้เลยก็ก็ดีใจกับศาลสารมาีลูกน้องเก่งๆนะนะครับหน้าตาน่ารักทิมลิม สมัยก่อนผมก็มีลูกน้องสวยๆเยอะตอนนี้ไม่มีแล้วตอนนี้ลูกน้องผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นทอมหมดเออเป็นเป็นเป็นผู้หญิงแต่ประเภทอะไรเป็นทอมเยอะทอมทอมเยอะมากเลยสำนักงานผมนี่เต็มไปหมดเลยนะครับก็ดีทอมก็ห้าวดีนะครับห้าวดีห้าวดีนะครับนะออว่ากันไปนะครับโซเชียลเอ้ยข่าวเอยก็ต้องการความสดใสอ่ะ ีอะไรบ้างครับอะไรเนี่ยครับธรรรักษ์ถามม้อยผู้ประกาศผู้ประกาศข่าวช่องพีพีบอกว่าอะไรสมุดสาครไม่ได้ถูกประกาศเป็นเขตภัยพิบัติแต่เป็นการประกาศห้ามเข้าใกล้อาคารในซอยกองพันันพลถนนเอกชัยตำบลบางน้ำจืดที่ลักลอบเก็บกากแร่แคสเมียมนะแล้วก็แร่อะไรแร่สังกะสี 15, 0 0 0ตันจากจังหวัดตาก ตั้งแต่สิงหา66ห6สั่งอายัดให้เอากลับต้นทางภายใน7วันนะครับลักลอบเก็บลักลอบเก็บกากแร่แคดเมียมและหน่วยการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่นะพวกมึงไม่รู้เรื่องกันเลยไงวะเนี่ยแม่เอาสารอะไรเนี่ยแคโมงแคดเมียมกำมะถันภาพรังสีชิบหายเอาไปไว้ที่อะไรเนี่ยบางน้ำจืดเนี่ยโอ้โหน,ะหน่ากลัวนะฟังแลเนี่ย น,น่ากลัวนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยพวกมึงไปทําอะไรกันบ้างเนี่ยวันวันเนี่ยกินภาษีแล้วทํางานทําการบ้างหน่วยงานอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้นะปล่อยปะละเลยประชาชนจะตายหา่ากันหมดอืนะครับสบายสบายกันนะครับจุกรูจุกรูกืมนะครับ,อ,รบอ,อ,อืนะครับเอ่อนะฮะ นะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะเดี๋ยวก็เอาข่าวเบาๆกันก่อนแล้วไปคุยเรื่องอื่นกันต่อใครอยากถามอะไรก็ถามได้นะครับนะอืนะอนะเออทนายไพศาลแนะนำข้อกฎหมายดีค่ะติดตามทั้งสองท่านค่ะครับก็สนิทกันนะนะายไพศาลกับผมก็สนิทกันไม,ไ,มไม่มีอะไรก็พักพ่วกกันทั้งนั้นนะเพื่อนฝูงกันหมดนะ ชาวบ้านแถวมหาชัยต้องไปหาหมอได้แล้วเพราะแม่งมีกรรมันตภาพรังสีอะไรต่างๆเนี่ยนะคนไทยนี่แม่งตายล่ลนตรงนะครับนี่ยังไม่รู้ว่าไอ้พวกฝุ่นพิษนะทุกวันเนี่ยตายหาล่ลนตงทั้งวันทั้งกรุงเทพทั้งเชียงใหม่นะรัฐบาลก็ไปทำหอกทำดาบอะไรเลยนะครับนะเรียกว่ารัฐบาลอีเวนต์คนผมคนสมุทรสาครเห็นโรงงานขยะอันตรายของจีน เยอะมากแถวกระทุ่มแบนเลยอ๋อ,อมีรายละเอียดก็ส่งมาให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะนั่งด่าประจานให้จนกว่ามันจะแก้ไขนะแต่ถ้ามันไม่แก้ไขนะผมแนะนําให้ฟ้องสารปกครองสารทุจริตเลยฟ้องเจ้าหน้าที่เลยครับรวมรวม,รวมตัวกันแล้วก็ไปจ้างทนายฟ้องเลยนะครับเนี่ยโรงงานขยะอันตรายของจีนเต็ไมไปหมดครับแถวกระทุ่มแบนก็ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรข้อมูลส่งมาให้ผมนะแล้วก็ไปร้องเรียนก่อน ไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมร้องเรียนอุตสาหกรรมจังหวัดมีอะไรก็ได้้อง้ององลองเรียนเสร็จแล้วพอร้องเรียนสักเจ็ดวันแล้วมันไม่ทําหาอะไรเนี่ยก็ส่งมาให้ผมแล้วผมก็นั่งด่าให้พอผมก็ว่างอยู่แล้วเช้าเดี๋ยวนั่งด่าให้ไอ้พวกที่กินเงินเดือนกินภาษีแล้วแม่งไม่ทํางานเนี่ยนะส่งมาเลยนะครับจังหวัดไหนลครับข้าราชการไม่ทํางานทําการเนี่ยไปร้องเรียนให้เรียบร้อยก่อนนะพอร้องเรียนแล้วมันไม่ทําแล้วก็ส่งหนังสือร้องเรียนมาแล้วเดี๋ยวก็จัดการให้ นะครับระหว่างเก็บสวยทั่วประเทศกับตำรวจเก็บสวยเว็บเว็บพนันอะไรอะแบบไหนดูชั่วกว่ากันแม่งชั่วพอกันวนะเนี่ยคำว่าเก็บสวยก็คือทําอะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ยเอาเครื่องแบบหากินหาแดกเนี่ยมันมันเลวทั้งนั้นอนะ่ะมีคนถามมาเนี่ยคุณอะไรอ่ะไม่ตี้อะไรเนี่ย,ะน,ยนะครับอ่าเนะีนะ่ยถามมานะให้เงินมาเท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ยนะคำถามเด่นขึ้นมาเลยนะ คุณไม่ที่นะเลวพอกันครับนะครับตำรวจเก็บต่วยทั่วประเทศกับตำรวจเก็บต่วยเว็บพนันเหลวพอกันตอนนี้ก็สออทอนี่ก็โดนโดนหมายหัวอยู่ผู้บัญชาการเกียบแก่ก็ต้องเร่งทํางานตามคำสั่งนายกมิฉะนั้นจากผู้บัญชาการสออทก็จะกลายเป็นผู้บัญชาผู้บัญชาการประจำตําน่งานตรวจแห่งชาติก็โอเคนะผู้บัญชาการเกียบแกก็เ,เป็นคนเก่งนะนะนี่ก็จับเริ่มจับลูกน้องตัวเองแล้ว ไม่ต้องไปจับใครแล้วครับนะครับอ,อาจารย์อะไรครับสายงานก่อสร้างผมตําผมตำรวจเข้าทุกหน่วยเลยหน่วยนี้อะไระเข้าแม่งโทรบอกอีกหน่วยให้เข้า,า,าตำรวจเข้ามาสายงานบ่อยมากมารีดถ่ายอนสํานองเนี้ยนะนะหลายหน่วยเลยนะครับด,ดําเนินคดีบุกลุกได้ไหม ได้ครับถ้าเป็นการเข้ามารีดไถน,นะไม่ได้เข้ามาจับกลุมนะถึงแม้จะใส่เครื่องแบบแล้วเข้ามาตบซ้ตงตบซับดำเนินคดีอบุกรุกหนึ่าได้หมดครับอย่าลืมถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอามาให้ผมเดี๋ยวผมส่งนักข่าวให้ประจานแม่งไปตำรวจชั่วๆอนะไร